สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ Path Napath Channel
Began to look like Christmas. หลังจากที่
เป็นสิ่งที่ทานนะคะ เต็มมือเลย
ช่องสระอาค่ะ อย่าลืมไปติดตามนะคะ ยิ้มทำไมคะ
เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
หมวกเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่อ่ะเชฟ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ Path Napath Channel ตอนนี้นะคะเรา
ไงนะอย่างนี้ปะ
มาอยู่กันที่ คอนโดแล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังทำอาหารอยู่โดยเชฟเชนนะคะ แล้วก็โชติสา
ผู้ช่วย
แล้วก็นภัสแล้วก็ มูฟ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 
สวัสดีค่ะแพตตี้นะคะ
อ้าว นี่ส่งจุ๊บไปหนึ่งจุ๊บนะคะ
ตอนนี้นะคะกำลัง
ทำอะไรอยู่คะ
ซั
ซับเหงื่อ
บเนื้ออยู่
ซับเนื้อค่ะซับเนื้อ
ซับไปนะคะ มันจะได้ไม่เหม็นคาวค่ะนี่
หรอ
จริงเหรอ
มันคือ purpose ของการซับเนื้อเหรอ
ใช่ค่ะ
หรอ
อร่อยแน่ๆเลย
เชฟคะวันนี้เรามีอะไรบ้างคะ
เรามีแค่เนื้อครับ
ทำไมเศร้าจัง
เชฟไม่ใส่หมวกเหรอคะ
ตอนนี้นะคะ เริ่มในกระบวนการย่างแล้ว ไม่เอาไปกินไม่ไป เรามีอะไรบ้างคะตอนนี้
เรามีมันฝรั่งย่างนะคะ แล้วก็ mashed potato also meat lasagna ค่ะ
ลาซานญ่าค่ะ
แล้วก็ burrata
ว้าว น่าทานทั้งนั้นเลย ชิ้นที่สองนะคะ เรียวๆฮะ